สงกรานต์ปีนี้ใครอยากย้อนวันวานกลับมาสัมผัสบรรยากาศงานวัดสุดคลาสสิกกันบ้าง งานนี้ใบอยากชวนทุกคนมาใส่ชุดไทยทำคอนเทนต์สุดสนุกกันงานนี้นะคะ
แล้ว
ใครที่ไม่มีชุดไทยทางร้านมีบริการให้ฟรีค่ะวันนี้ใบวราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ร้าน
มา
moonbar ร้านอาหารใจกลางเมืองบรรยากาศดี
ร้าน
feel beach bar และในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ
และ
ทางร้านได้จัดกิจกรรมสนุกๆพร้อมโปรดีๆต้อนรับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการสรงน้ำพระก่อเจดีย์ทรายสาวน้อยหนุ่มน้อยตกน้ำปาโป่งหรือโยนห่วง
ไม่
และสำหรับใครนะคะที่ใส่ชุดไทยมาร่วมงานเองรับรางวัลมูลค่ามากกว่า
ลุ้น
10,000 บาทจากร้าน moonbar และเสริมสวยวราพรมาย้อนรอยและสืบสานประเพณีไทยไปด้วยกันที่ร้าน moonbar ใบขอแอบกระซิบนะคะว่าโปรเดือนสงกรานต์นี้คุ้มสุดๆ ทั้งเมนูอาหารและเครื่องดื่มโปรดีอาหารอร่อยพร้อมจำลองบรรยากาศงานวัดทางร้านยังเตรียมกิจกรรมสนุกๆไว้รอลูกค้าเพียบเสื้อผ้าหน้าผมของใบวันนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะโรงเรียนสอนตัดเสื้อเสริมสวยวราพรเปิดสอนด้วยอาจารย์หญิงดีกรีแชมป์ผมอาเซียนร้านวราพรเวดดิ้งแอนด์สตูดิโอสาขาพญาตังและสาขาหน้าวัดใหม่ที่ร้านวราพรนะคะ
ทาง และ กับ ที่ และ แต่
รับจัดอีเวนต์และเช่าชุดในงานพิธีต่างๆด้วยแจ้งว่ามาจากใบวรารับส่วนลดทันที
แจ้ง
15%ทั้ง 3 สาขามาสนุกด้วยกันนะคะ
หา
ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 11 เมษายน 2568 นี้ แล้วเจอกันนะคะที่ moonbar จันทบุรี